สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาเปิดกล่องเจ้าตัวนี้ครับ เป็นเจ้าหอยทากนะครับ มีสองสีสีครีมแล้วก็สีเขียวแล้วได้สี ครีมหรือสีน้ำตาลเนี่ยนะนี่ก็เป็นลักษณะแบบนี้ครับ เป็นการวิ่งแบบชนถอย นี่ก็จะมีจระเข้นี่เป็นแก๊งชนถอยหมดเลยแล้วนี้ก็มีเจ้าไดโนเสาร์ มากันเป็นแก๊งนะครับ มากันเป็นแก๊ง แล้วก็มีเจ้าสไปเดอร์แมน spider ว้าวดูสิครับ ตัวนี้ก็ frog กบนะครับเป็นเจ้ากบ กบมันจะกระโดดไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนตัวนี้ไทรเซราทอป โอ้ดูครับไทรเซราทอปสีแดงวิ่งไปวิ่งไป แล้วตัวต่อไปเป็นเจ้า lion สิงโต สิงโตก็จะเดินช้าๆต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ monkey อุ้ย cat ปู ก็ zebra ม้าลาย ตัวนี้ก็ ม้าลายกลับมา โอ้ม้าลายนี่วิ่งเร็วนะคิงคองจะวิ่งช้าๆ โอเคครับสำหรับวันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย